สวัสดีค่ะ Topsib หลายคนน่าจะชื่นชอบการท่องเที่ยวกันใช่ไหมคะ นอกจากจะเป็นการเปิดหูเปิดตา ให้เราได้เจอสิ่งแปลกใหม่แล้ว ยังเป็นการพักผ่อนและสร้างพลังให้กลับมาใช้ชีวิตกันต่อ แต่เชื่อไหมว่าโลกเรายังมีนักท่องเที่ยวนิสัยไม่ดีบางคน ที่ก่อวีรกรรมยอดแย่เอาไว้มากมาย ซึ่งจะย่ำแย่จนต้องส่ายหน้าขนาดไหน ตามมาดูกันเลย เปิดหน้าต่างรถชมสิงโตในแอฟริกา การขับรถเข้าไปในอุทยานแห่งชาติที่มีเหล่านักล่าอาศัยอยู่ ความปลอดภัยคือสิ่งที่เราควรคำนึงมากที่สุดจริงไหมคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีนักท่องเที่ยวบางคนที่ไม่ค่อยสนใจข้อนี้ เพราะอยากใกล้ชิดกับพวกมัน หารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาคิดนั้นเกือบจะทำให้ตัวเองกลายเป็นอาหารอันโอชะของพวกมันเสียแล้ว อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติเซเรงเกติซาฟารีในแทนซาเนีย นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ขับรถเข้าไปจอดข้างๆครอบครัวสิงโต และเปิดหน้าต่างรถเพื่อหวังจะได้ถ่ายรูปให้ใกล้ชิดตัวมันมากที่สุด หนึ่งในนั้นพยายามเอื้อมมือไปแตะตัวมัน เมื่อสิงโตหันมาเจอถึงกับแยกเขี้ยวใส่ โชคดีที่พวกเขาปิดหน้าต่างได้ทัน จึงไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆ แต่หากมันตะปบเข้าจริงๆ คงไม่รอด แม้มีหน้าต่างคั่นก็ใช่ว่าพวกมันจะเข้ามาไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ประมาทเป็นการดีที่สุดค่ะ นักปีนมหาพีระมิดแห่งกีซา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อย่างมหาพีระมิดแห่งกีซา คงจะเดิน หรือไม่ก็ขี่อูฐถ่ายรูปกันตามประสา แม้จะมีหลายคนคิดเล่นๆ อยากจะปีนพีระมิดก็ตาม แต่คงไม่มีใครบ้าบิ่นขึ้นไปจริงๆ เหมือนอย่างนายแอนเดรส ซีเซสกี้ นักท่องเที่ยวหนุ่มจากเยอรมันคนนี้ ที่มีเหตุผลแค่อยากถ่ายเซลฟี่จากมุมข้างบนเท่านั้นเอง ซึ่งภารกิจท้าทายห้องขังของอียิปต์ครั้งนี้เกิดขึ้นในปี 2016 โดยเจ้าตัวค่อยๆ ปีนขึ้นไปบนยอดพีระมิดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 4,500 ปี แถมยังโชว์ชาวบ้านให้รู้ถึงความเฟี้ยวตัวเองด้วยการถ่ายภาพและวิดีโอเพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แน่นอนว่าไม่รอดจ้า เพราะเจ้าหน้าที่มาเจอเข้า จึงสั่งให้ลงมาเจรจา และจับกุมไปคุยที่โรงพักทันที โดยระบุว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการละเมิดกฎหมาย และอาจทำให้เขาต้องติดคุกถึง 3 ปี แม้ว่าจะถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมา แต่ก็ถูกแบนไม่ให้เข้าประเทศอียิปต์อีกเลย นักท่องเที่ยวปีนน้ำพุเตรวีในอิตาลี บางสถานที่เขาก็จัดสร้างเอาไว้เพื่อการยืนชมนอกรั้วกัน แต่บางครั้งความคะนองและอยากลองของของนักท่องเที่ยว บางคนก็ดูเหมือนจะเยอะไปหน่อย อย่างเช่น หนุ่มนิรนามคนนี้ที่สงสัยจะเมาจัด จึงได้สร้างวีรกรรมฉาวไว้ที่น้ำพุเตรวี ชื่อดังในอิตาลี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดเมาแล้วร้อน หรือว่านึกสนุกขึ้นมาเฉยๆ หรือยังไง ยังไม่ทันพูดจบ เขาก็เดินลุยไปในน้ำพุแล้วปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว ก่อนจะตั้งท่าอย่างสวย แล้วกระโดดลงมาด้านล่างดังตุ้มว่ากันว่าเขาทำแบบนี้ถึง3ครั้ง แม้ว่า2ครั้งแรกจะถูกตำรวจจับกุมไปเรียบร้อย แต่ก็ยังดูเหมือนจะยังไม่เข็ด กลับมาทำอีกครั้งที่3และครั้งนี้นับว่าเขาโชคดี เพราะมีเพื่อนตามไปลากเขากลับออกมาได้สำเร็จ รอดตัวจากการถูกตำรวจซิวไปจนได้ เห็นไหมล่ะคะว่าความคึกคะนองและเมาจนขาดสติเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ นักท่องเที่ยวติดอยู่ในซอกหิน ในกรณีนี้เรียกได้ว่าความซุกซนเป็นเหตุ เพราะหนุ่มชาวอเมริกันนายนี้เขาไปเที่ยว เกิดนึกอยากถ่ายรูปแบบฮาๆอวดชาวโซเชียลกันสักหน่อย เลยลงทุนหอบร่างตัวเองไปแทรกอยู่ระหว่างช่องแคบของประติมากรรม รูปอวัยวะเพศหญิงขนาดยักษ์ในเยอรมัน แต่แทนที่จะได้รูปสวยๆอย่างที่ฝัน ร่างของเขาดันเข้าไปติดแงกอยู่แบบนั้น แถมความน่าอับอายยิ่งอยู่ตรงที่บริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปผ่านมา และมองเขาด้วยความขบขันด้วยนะสิ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็ต้องมีคนมาช่วยนำตัวเขาออกมาเลยร้อนถึงพนักงานดับเพลิง ที่ต้องขับรถดับเพลิงมา5คัน กับนักผจญเพลิงอีก22นายเพื่อเข้าช่วยเหลือ ซึ่งตอนแรกก็ลำบากเอาการ สุดท้ายออกมาได้สำเร็จ ถึงจะโล่งอกที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่วีรกรรมสุดแสบครั้งนี้คงติดอยู่ในใจของเขาไปอีกนาน เผลอๆงานนี้อาจจะโดนเพื่อนล้อยันลูกบวชเลยก็ได้ ใครจะรู้ นักท่องเที่ยวทำลายหิน และครั้งที่เราจะเห็นก้อนหินรูปทรงแปลกประหลาดตั้งตระหง่านอยู่ แล้วชวนให้คิดในใจว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ ผ่านกาลเวลามานานเท่าไหร่ถึงได้มีหน้าตาเช่นนี้ได้ และบางครั้งความสนุกของนักท่องเที่ยวบางคนก็ทำให้ก้อนหินเหล่านั้นพังทลายลง จะไม่มีใครมองเห็นมันได้อีกเลย อย่างเช่น แท่นหินดักบิน คือแท่นหินที่เป็นเหมือนประติมากรรมหินทรายเกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ ที่แหลมคีวันดาในโอเรกอน ขนาดราว2 คูณ 3 เมตร ซึ่งปกติจะทำหน้าที่เป็นแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูป แต่ดันถูกนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ขึ้นไปยืนเล่นผลักทำลายจนหักโค่นและแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ โชคดีที่มีคนไปเห็นเหตุการณ์ ใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ และทางการกำลังตามล่าตัวทั้ง 8 คนดังกล่าว มาชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ หลักฐานคาตาขนาดนี้หวังว่าคงจะยอมรับผิดกันดีๆ และไม่ทำอีกในครั้งหน้านะคะ นักท่องเที่ยวทำลายแท่งหินมรดกโลก ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกทั้งทีทุกคนคงรู้ดีว่าต้องดูแลรักษากันเป็นอย่างดี แต่นักท่องเที่ยวบางคนกลับทำลายมันลง โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2019 ที่กลุ่มโบราณสถานแห่งฮัมปีในอินเดีย เมื่อชาย4คนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวช่วยกันดันแท่งหินในอุทยานแห่งนี้จนล้มโค่นลงมาแตกหักกระจาย พร้อมกับโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วยความคึกคะนอง โดยหารู้ไม่ว่ากำลังหาเรื่องใส่ตัว เพราะหลังจากนั้นโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการรักษาความปลอดภัยของที่นี่ ส่วนทั้ง4พระนอนนั้นก็ใช่ว่าจะรอด เพราะถูกจับกุมพร้อมกับโดนสอบปากคำอย่างหนัก โดยแต่ละคนถูกศาลสั่งปรับเงินคนละประมาณ 30,000 บาท และสั่งการให้สร้างแท่นหินขึ้นมาทดแทนต้นที่ถูกทำลายไป ภายในการควบคุมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงมีมติให้เฝ้าระวังอย่างเข้มงวด เพื่อไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก พฤติกรรมไม่ดีแบบนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ นักท่องเที่ยวเขียนชื่อบนผนังวิหารในอียิปต์ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมักเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ดังนั้นถ้าใครไปก่อวีรกรรมเอาไว้ ก็ต้องกลายเป็นข่าวฉาวดังกระฉ่อนไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือ วิหารลักซอร์ในอียิปต์ที่ไม่รู้ว่าอะไรดลใจชายหนุ่มคนนี้จองพื้นที่ด้วยการเขียนข้อความภาษาจีนที่แปลว่า ติงจินห่าวมาที่นี่ แล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม เห็นสิ่งแปลกปลอมบนผนังถึงกับอึ้ง จึงพากันถ่ายรูปไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อแฉพฤติกรรมเจ้าของลายมือ สืบไปสืบมา พบว่าเขายังเป็นนักเรียนอยู่เลยด้วยซ้ำ และที่ทำไปนี่เกิดจากความคึกคะนองล้วนๆ กลุ่มเพื่อนที่มาด้วยต่างรู้สึกอับอายในการกระทำของนักเรียนคนนี้ รวมถึงผู้ปกครองที่ต้องออกมาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ แม้เราจะไม่รู้ว่ามีการชดใช้หรือลงโทษกันยังไงบ้าง แต่หลังจากเคสนี้รัฐบาลจีนถึงกับออกกฎเพื่อควบคุมพฤติกรรม และการปฏิบัติตนของชาวจีนในต่างแดนกันเลย นักท่องเที่ยวสาวขีดเขียนหินในอุทยานแห่งชาติ และครั้งไรหนที่เราไปเที่ยวตามถ้ำต่างๆ ก็มักจะเจอคนมือบอนขีดเขียนตามผนัง มันช่างเป็นภาพที่ดูไม่ดี และเป็นพฤติกรรมไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อาจไม่ค่อยได้เห็นข่าวการลงโทษคนที่ทำแย่แบบนี้นัก แต่นักท่องเที่ยวสาวนามว่าเครซี่น็อกเก็ตคนนี้ ดูจะได้รับบทลงโทษที่มองเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดแล้วล่ะ เพราะเธอใช้เวลา 26 วัน ในปี 2014 ไปกับการวาดและขีดเขียนผนังหินใน 7 อุทยานแห่งชาติในสหรัฐอเมริกา ด้วยสีอะคริลิกและปากกาเคมีที่ลบออกได้ยากมาก เอาแค่นี้ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟในโอเรกอน ก็ต้องใช้เวลาถึง 2 ปี กว่าจะลบได้อย่างสมบูรณ์ ผลของวีรกรรมที่ก่อไว้ก็คือ ต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคมรวม 200 ชั่วโมง ต้องชดใช้ค่าธรรมเนียมจำนวนหนึ่ง ทั้งยังถูกแบนไม่ให้เยี่ยงกายเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ 7 แห่ง ซึ่งนับรวมแล้วก็ประมาณ 2.2 ล้านตารางกิโลเมตรอีกนาน ขับรถตามถ่ายรูปสัตว์ เข้าใจว่าไปเที่ยวทั้งที เป็นใครก็อยากเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึก แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักเอาเรื่อง เพราะนักท่องเที่ยวเล่นขับรถตามล่าฝูงสัตว์เพียงแค่หวังจะถ่ายรูปใกล้ๆเท่านั้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงหยุดยาวบนชาติของปี 2017 ที่ผ่านมานี้ เป็นกลุ่มชายชาวจีนขับรถออฟโรด2คันเข้าไปยังพื้นที่ต้องห้าม ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติของทิเบต ซึ่งแค่เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวก็ถือว่าผิดแล้วนะ แต่พวกเขายังเล่นใหญ่ไฟกระพริบไล่ตามสัตว์เหล่านั้นด้วยทำเอาน้องๆพากันวิ่งหนีฝุ่นตลบ ซึ่งดูแล้วน่าจะตกใจกันไม่น้อย แม้รายงานจะระบุว่าพวกมันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่เหตุที่เกิดขึ้นสร้างความเสี่ยงต่อชีวิตของทั้งกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และกลุ่มคนเหล่านั้น จากพฤติกรรมที่แสนจะห้าวเป้งนี้ พวกเขาทั้งหมดจึงถูกปรับเป็นเงินรวมทั้งสิ้น ประมาณ 525,000 บาท จุกๆกันไป ก็หวังว่าคราวนี้จะเข็ดกันจริงๆนะคะ นักท่องเที่ยวรบกวนการวางไข่ของเต่าทะเล ธรรมชาติของเต่าทะเลจะขึ้นมาวางไข่ตามชายหาด โดยขุดหลุมและวางไข่ในพื้นทราย ก็รอวันฟักเป็นตัว และลูกเต่าก็จะคลานลงทะเลไปหากิน และเติบโตต่อไป แต่ชายหาดบางแห่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของมนุษย์ ดังนั้นฤดูวางไข่ของพวกมันจึงถูกนักท่องเที่ยวขัดขวางไปโดยปริยาย หนึ่งในนั้นก็คือชายฝั่งออสเตรียนั้นในคอสตาริกา เต่าทะเลราว 5,000 ตัว จะว่ายน้ำขึ้นมาจากทะเลมาวางไข่บนชายหาด แต่กลับมีนักท่องเที่ยวมากมายมาคอยยืนชม บางคนทำท่าขวางเต่าทะเลเท่านั้น หลายคนสนุกสนานกับการถ่ายรูปตัวเองกับรังของพวกมัน ไม่ก็นั่งลงบนหลังเต่าแล้วถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนี้นอกจากจะไม่น่ารักแล้ว ยังทำให้เต่าหลายตัวหันหัวกลับสู่ทะเลโดยไม่ได้วางไข่ และอาจทำให้การแพร่พันธุ์น้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งหากทำแบบนี้บ่อยๆ อาจทำให้พวกมันสูญพันธุ์กันได้ ดังนั้นถ้าอยากให้โลกเรายังมีเต่าอยู่ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดเลยค่ะ